สวัสดีครับแฟนๆทุกคนนะครับพบกับเจ๊ดำคลำเป้าเช่นเคยนะครับ3คู่ชูชื่นวิเคราะห์ฟุตบอลแบบจัดเต็มทางแฟนเพจอย่างนี้รวมไปถึงกลุ่มและแอดที่ขึ้นหน้าจอก็แอดกันไปได้เลยนะครับวันนี้ค่ำคืนวันเสาร์นะพาไปลุ้นกันที่ฟุตบอลคาราบาวคัพของอังกฤษเขาซีซั่นใหม่แล้ว 2020-2021 นะครับทั้ง 3 คู่เตะเวลา 3 ทุ่มตรงทั้งหมดเลยนะไปดูคู่แรกครับเปรสตันนอร์ทเอนจากแชมเปี้ยนชิพครับพบกับแมนฟิลด์จากลีก2นะเปรสตันนี่อุ่นเครื่อง2นัดชนะ1เสมอ1ส่วนแมนฟิลด์นี่ก็อุ่น2นัดชนะ1แพ้1นะครับคู่นี้เคยเจอกัน1ครั้งเมื่อปี 2004 นะแมนฟิลด์โดนเปรสตันถล่มไป 4-0 เลยนะตัวผู้เล่นครับเปรสตันวันนี้ใช้แพทริกบาวเออร์ครับตรงกลางดานิเอลจอห์นสันและศูนย์หน้าชอนมากวายนะครับส่วนแมนฟิลด์มีโจไรลี่ครับนิวบิชอปและนิกกี้เมนาร์ดนะครับคู่นี้เปรสตันบังคับชนะ1สกอร์แฟนๆจะเฮ 50% อยากเฮ 100% ต้อง2สกอร์ขึ้นไปซึ่งดูแล้วพวกเขาดูดีกว่าแมนฟิลด์ชัดเจนนะแถมก็ต่างชั้นกันถึง2ลีกเลยเพราะวันนี้เจ๊ดำมองแล้วเปรสตันในบ้านแบบนี้1ประตูน่าจะพอทำได้ครับมองไปที่เปรสตันนอร์ทเอนครับ ต่อกันที่ Blackburn Rovers ครับจากแชมเปี้ยนชิพพบกับ Doncaster Rovers จากลีกวันนะครับ Blackburn อุ่นเครื่องมา2เกมชนะทั้ง2เกมเลยนะส่วน Doncaster นี่คือเกมแรกของพวกเขาในซีซั่นใหม่นะครับคู่นี้เคยเจอกันมาทั้งหมด4นัดด้วยกันก็ถือว่าเท่ากันเลยนะชนะกันไปฝั่งละ2นัดไม่เคยเสมอกันนะตัวผู้เล่นครับ Blackburn วันนี้ใช้ชาวมาลกรูครับสจวตดาวนิงและแซมกาลาเกอร์นะครับส่วนดอนคาสเตอร์มีแบรดฮาริเดย์ครับจอห์นเทเลอร์และก็ลูกชายของแอนดี้โคอย่างเดวันเต้โคนะครับคู่นี้แบล็กเบิร์นเล่นที่อูดพาร์คครับบังคับชนะ1สกอร์แฟนๆจะยิ้มได้ครึ่งมุมปากอยากยิ้มกว้างต้อง2สกอร์ขึ้นไปซึ่งดูแล้วเจ๊ดำก็มองว่าพวกเขาดูดีกว่าดอนคาสเตอร์ชัดเจนนะครับ1ประตูแบบนี้น่าจะพอเบียดไหวนะให้มองไปที่กุหลาบไฟแบล็กเบิร์นโรเวอร์สครับ ปิดท้ายกันที่สตีฟเนตครับทีมจากลีก2นะพบกับปอร์ตสมัธครับเดอะปอมปีทีมจากลีกวันครับสตีฟเนตนี่คือเกมแรกของพวกเขาในซีซั่นใหม่ 2020-2021 นะเช่นเดียวกันกับปอร์ตสมัธเลยเพราะนั้นเนี่ยวันนี้ถือว่าลงประเดิมซีซั่นใหม่ด้วยกันทั้ง2ฝั่งเลยนะ5นัดหลังสุดที่คู่นี้พบกันนะครับปอร์ตสมัธชนะ2และเป็นสตีฟเนตชนะไป3เกมนะตัวผู้เล่นครับสตีฟเนตวันนี้ใช้เบนโคเกอร์ครับทอมซัวเรสและซีโมนแจ็กสันนะครับส่วนปอร์ตสมัธมีรีบราวน์ทอมเนเลอร์และจอห์นมาคีสนะครับคู่นี้ปอร์ตสมัธบังคับชนะ1สกอร์แฟนๆจะเฮได้ 50% อยากเฮ 100% ต้อง2สกอร์นะซึ่งดูแล้วเจ๊ดำมองว่าปอร์ตสมัธดูดีกว่านะแม้จะเป็นทีมเยือนก็ตามนะครับวันนี้บุกไปน่าจะเบียดเบียดออกมาได้1ประตูอะไรแบบนี้ลุ้นแค่สกอร์ขาดเพื่อยิ้มกว้างๆกันแล้วกันเนาะมองไปที่เดอะปอมปีปอร์ตสมัธครับสรุป3ทีมเจ๊ดำคำเป้านะครับคือวันเสาร์แบบนี้กับฟุตบอลคาราบาวครับของอังกฤษในซีซั่นใหม่นะครับเปรสตันแบล็กเบิร์นและปอร์ตสมัธนะครับฝากไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้รวมไปถึงกลุ่มและหน้าจอแอดไปได้เลยนะวันนี้เจ๊ดำคำเป้าลาแล้วสวัสดีครับ